ยกที่หนึ่ง round one กรรมการยังไม่นุ้ยแรงอ่าตายเอา <laughs> เดินเข้าไปครับคาลิเบกไทเกอร์มวยไทย เดินเข้าหาเอกนิยอดมวยจังหวะฝีมือ พลาดเข้าไปนี่เจอเอกศักดิ์หลับนกได้เหมือนกัน เอาเลยครับดูครับเอกจะสนทนได้ถึงตอนไหนนี่ลูกอันตรายครับ side kick ของคาลิเบก ว่ายังไง เดินเข้าไป เตะขวาเอกเตะซ้ายสูงเลยเอากันเอาหนักคาลิเบก high kick ว่ายังไงเดินไปทีบ front kick เตะขวาเอกเอาเข้าชายโครงเลย โอ้โห back kick สุดยอด เอามาใช้กับมวยไทยเลย ตีกับเตะซ้ายแล้วต่อยขวาเตะซ้ายต่อยขวาทัชช็อตเอา ไป back kick เอา ลูกนี้อันตราย มันจะแค้นจะจุกบางไอ้นี่เอา white corner ลูกนั้นอันตราย
ลูกนี้ต้องระวังลูกนี้
ต้องระวังให้ดี
นักมวยดังๆโดนมาหลายคนแล้ว
อ้าว เดี๋ยวเข้ามา ว่ายังไง นั่นแหละลูกนั้นแหละอันตรายมวยไทยเรา รับไม่ค่อยเป็น เพราะเราไม่ค่อยชำนาญ ถ้าคุณคาเมชนะแน่นอน คุณคาเมมวยรับเด็กๆเดินเข้ามาคาลิเบก ว่ายังไง ว่ายังไงเตะขวาเอกทัชเอ้า นับอีกทีหนึ่ง
โดนไปสองนับแล้วครับยกนี้เอก Now the referee count the blue corner two time ระวังอย่าให้โดนครั้งที่สามครับยังไงก็ออกจากยกนี้ไปก่อน
เดินเข้าไป ว่ายังไง เดินมาเอาหมดยกที่หนึ่งเอ็นราวานดีเจ round two เดินครับ
อ๋อต้องบวกแล้วเอกครับอย่าอยู่ห่างครับศอกมีครับ ศอกมีเตะก้นเตะพับครับ ศอกมีครับในได้ต้องให้อยู่ครับอย่าอยู่ห่างครับ อย่าอยู่ห่าง อย่าอยู่ห่างครับการสูงสูงศอกมีครับบวกได้บวกเลยครับ เอาละครับขยับเข้าไปเตะขวามาเอาหนักหนักครับแข้งหนักหนักหน่อยอยู่อย่าอยู่ห่างครับตีมาบวกได้บวกได้ศอกมี เอาละครับเดินเข้าไป การสูงสูงครับเตะได้เตะก่อนครับออกอาวุธก่อน โอเค มาเลยครับ ระดับราชดำเนินลุมพินีแล้ว ไม่อยู่ครับแหมตัวแข็งจริงครับคาริเบก ขยับเข้ามา เอกพรัญชัยนะครับค่ายเดิมเอกพรัญชัย เอาละครับจะจะรอดหรือเปล่าต้องลุ้นต่อครับเอกพลันชัยนะครับค่ายใหญ่เตะขวามาเอาเตะทีทีครับออกได้ออกก่อนครับบวกครับเอาเอานะครับ เอาบวกเรื่อยๆครับแน่นออกอาวุธก่อนแล้วครับออกอาวุธก่อนครับเตะขาเยอะๆกาดสูงๆครับ เอาละครับต้องช่วยครับต้องช่วยแล้วเอาครับบวกเลยครับศอกมี เอาครับเตะก่อนครับเตะทำลายจังหวะก่อนบวกมี เอาครับมาศอกมี บวกมีศอกมีเอาละครับตีได้ตีก่อนอย่าอย่าระวังอ่าโอเค เอาละครับขยับเข้าไปเตะก่อนครับการ์ดสูงสูงครับ การ์ดสูงสูงเอาครับเดี๋ยวก็รู้ว่าหมดแรงหรือเปล่า ออกอาวุธก่อนครับขยับเข้ามาคาริเบก เอกขยับเข้ามา พันช์อ่า เอาครับเตะได้เตะก่อนครับพันช์พันช์เอาแล้วการ์ดสูงสูงครับการ์ดสูงสูงออกก่อนครับต้องออกก่อน ต้องออกก่อนเตะก่อนเตะนำก่อนครับเอาแล้วเริ่มมาแล้ว ขยับเข้าไป เดินครับอย่าถอยถอยโดนกันเละเดินครับพันช์เอาขยับมาทีมา สัญญาณหลุดครับ เอาครับล้างก่อนล้างก่อน เอาเอามีอัดฉีด สองพัน แล้ว เอกพลันชัยวันนี้ก่อนเอาเจอกับมวยโอ้ต่อยากครับคาริเบก เข้าไปใหม่ครับไม่แน่ต้องดูหลายหลายหลายยกครับอาจจะแผ่วก็ได้ครับเตะขวาครับ ทีเข้าไป ขยับมากาดสูงสูงเตะก่อนนะครับเตะได้เตะก่อนครับ เดี๋ยวว่าเตะก่อนครับเตะขวากาดสูงสูงครับเตะขวาทีบซ้าย เอาแล้วเริ่มมีอาการเหมือนกันออกก่อนนะครับเอาเตะไม่ค่อยขึ้นแล้วขยับเข้าไปออกก่อนนะครับการสูงสูงจะประมาท punch punch อ่าเอามา punch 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 เอาหมดยกที่สอง end of round two เอาละครับคาริเบกเดินมา เอกขยับเข้าไป ลงไป อ๋อคาริเบกอย่าอยู่ห่างนะครับห่างเดี๋ยวโดนเตะกลับมาเอาเตะซ้ายไป เตะทีบมา ไม่แน่ต้องมาดูยาวๆเตะขวา punch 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 จับขาเตะขวา punch punch โอ้ โอ้โหไปหรือเปล่าครับแม่พลาดเลยครับ
ที เค โอ โอ้โหพลาด
Winning by knockout in round three.
โอเคดรมาด on stage
โอ้เดี๋ยว ยาปลอมนะครับยาปลอม
สี่พันก็ไม่ทันแล้ว เข้าเต็มเต็มเลย เอามอบเข็มขัด ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบคู่ต่อไปก็ชิงแชมป์
Okay, congratulations to Kalibek Tiger Muay Thai. And we invite Mister Danny from Dubai to give the symbol for the winner.